โอ้ไงทุกคน วันนี้คุณจะได้เดินทางไปรอบโลกนะ และแม้ว่าฟีเนียสฟ็อกเองก็สามารถเดินทางในทริปนี้ได้ภายใน 80 วันเหมือนในหนังสือจูนเวิร์นไงล่ะ แต่ฉันบอกไม่ได้หรอกนะว่าคุณจะได้กลับมาอย่างปลอดภัย และความจริงก็คือ ตอนนี้โลกของเราเต็มไปด้วยสิ่งผิดปกติลี้ลับที่เรายังไม่รู้จัก เดิมทีพวกมันเคยถูกพบเห็นได้ในเฉพาะสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเท่านั้น แต่ตอนนี้มันมีอยู่ทุกที่ เราจะเริ่มเดินทางจากนิวยอร์กโดยมีจุดหมายแรกที่ลอสแอนเจลิส การเดินทางไปที่นั่นโดยเครื่องบินเป็นวิธีที่ดีที่สุด และแม้ว่าเครื่องบินทั่วไปจะถูกออกแบบมาเพื่อรับมือจากพายุที่รุนแรงอยู่แล้วก็ตาม แต่เครื่องของคุณพิเศษมากกว่านั้น เพราะมันมีตัวถังเสริมพิเศษ มีถังน้ำมันขนาดใหญ่ รวมถึงมีแคปซูลกู้ภัยที่จะช่วยชีวิตคุณได้หากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้น โอเค ตอนนี้คุณบินขึ้นสู่ท้องฟ้าที่ปลอดโปร่ง ผ่านเมฆสีขาวและแสงแดดเจิดจ้าโดยปราศจากความแปรปรวนทางอากาศ แต่ทันใดนั้น ความสงบสุขก็ต้องสะดุดลง เมื่อจู่ๆมีลมแรง กลุ่มเมฆสีดำ และสายฟ้า เมฆก้อนหนึ่งดูน่าสะพรึงเป็นพิเศษ มันดูราวกับมีชีวิต และขยายขนาดใหญ่ขึ้น คุณไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องบินฝ่ามันไป คุณสูดหายใจลึก ทันทีที่บินผ่านเข้าไป ทุกสิ่งก็จมดิ่งสู่ความมืดมิด คุณมองเห็นเพียงแค่แสงไฟกระพริบสีขาวที่สาดส่องเข้ามาทำให้คุณเห็นก้อนเมฆสีดำได้ครู่หนึ่ง แต่มันก็ดูไม่เหมือนฟ้าผ่าเลย อากาศมีความแปรปรวนมากขึ้นเรื่อยๆ และคุณก็เริ่มยึดเกาะอะไรได้ยากขึ้น และทันใดนั้น ก้อนเมฆก็เริ่มเปลี่ยนรูปร่าง มันค่อยๆก่อตัวเป็นรูปร่างคล้ายอุโมงค์ และคุณก็บินตรงเข้าไปตรงกลางของวงแหวนของมัน และตอนนี้อุโมงค์ก็ได้ปิดล้อมคุณไว้ข้างใน มีทางออกเพียงแค่ทางเดียวคือต้องบินตรงไปยังแสงที่ปลายอุโมงค์ คุณจึงต้องพุ่งไปข้างหน้าและโฟกัสให้มากขึ้น อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดของเครื่องบินส่งเสียงดังเตือนภัย ตอนนี้เครื่องยนต์ทำงานเต็มที่แล้ว คุณเหงื่อแตกพลั่กด้วยความเครียด ปีกของเครื่องบินเฉียดผนังอุโมงค์ไป และในที่สุดคุณก็ทำได้ คุณออกจากเมฆดำก้อนนี้ได้อย่างเฉียดฉิว เฮ้อ คุณถอนหายใจด้วยความโล่งอก ตอนนี้คุณปรากฏตัวในกลุ่มหมอกสีเทาทึบ คุณมองไม่เห็นอะไรรอบๆในระยะหลายกิโลเมตร เรดาร์ของคุณเริ่มขัดข้องและไม่สามารถแสดงตำแหน่งของคุณได้ ตอนนี้คุณต้องติดต่อฝ่ายควบคุมภาคพื้นดินเพื่อระบุตำแหน่ง และทันทีที่คุณได้ยินเสียงตอบรับจากพวกเขา ดวงตาของคุณก็เบิกโพลงด้วยความประหลาดใจ เพราะมันกลายเป็นว่า ตอนนี้คุณอยู่ในน่านฟ้าของลอสแอนเจลิสแล้ว อะไรนะ มันเป็นไปได้ยังไง โดยปกติแล้วมันจะใช้เวลาประมาณ 5 ชั่วโมง แต่ตอนนี้คุณเดินทางในระยะ 4,000 กิโลเมตรได้เร็วขึ้น 2 เท่า ในการอธิบายสิ่งนี้ เราถึงกับต้องเปิดสารานุกรมสิ่งผิดปกติลี้ลับในเบอร์มิวดาซึ่งกำลังเป็นที่นิยมมากในหมู่นักเดินทางในปัจจุบัน คุณอ่านในบทของการเดินทางข้ามเวลาและ นี่ไง ในเดือนธันวาคมปี 1970 นักบินผู้เชี่ยวชาญ บรูซ เกอร์นอน ได้เข้าไปอยู่ในสิ่งที่คล้ายๆกันนี้ในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา เขารอดชีวิตมาได้และได้แบ่งปันประสบการณ์ของตัวเอง ส่วนใหญ่นักวิทยาศาสตร์สามารถอธิบายเหตุการณ์แปลกๆที่พวกเขาพบเจอได้ แต่ในเรื่องการเดินทางข้ามเวลาก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่ และในปัจจุบันก็มีอุโมงค์ลอยฟ้าแบบนั้นอยู่มากมายทั่วโลก แต่สิ่งประหลาดลี้ลับนี้กลับกลายเป็นประโยชน์ เพราะมันทำให้คุณประหยัดเวลาและเชื้อเพลิงได้มากพอสมควร และตอนนี้ก็ถึงเวลาลงจอดเพื่อเปลี่ยนยานพาหนะในการไปยังจุดหมายต่อไป นั่นก็คือญี่ปุ่น คราวนี้คุณเดินทางด้วยเรือ การเดินทางผ่านมหาสมุทรแปซิฟิกควรเป็นอะไรที่ผ่อนคลายและสงบ และคุณจะได้พักผ่อนหลังจากผ่านเที่ยวบินที่ยากลำบากมา แต่แล้วหลังจากผ่านไป 2-3 สัปดาห์ กัปตันเรือก็ออกมาจากสะพานเดินเรือและรายงานความจริงที่น่ากลัวว่า คุณกำลังหลงอยู่ในทะเล ผู้โดยสารพากันตกใจ และบางคนเริ่มตะโกนใส่กัปตันและกล่าวโทษว่าเป็นความผิดของเขา และเพื่อชี้แจงเขาจึงแสดงเข็มทิศที่ควรเป็นตัวช่วยในการนำทางให้ทุกคนดู แต่มันก็ทำงานปั่นป่วนไปหมด เข็มของมันหมุนติ้วไปรอบๆเหมือนเป็นเข็มวินาทีของนาฬิกา ทันใดนั้นความคิดหนึ่งก็ผุดขึ้นมาในหัวของคุณ คุณอาจจะกำลังอยู่ในพื้นที่ลี้ลับอีกครั้ง นั่นก็คือทะเลปีศาจ มันมีความลึกลับพอๆกับสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาและมีการแจ้งเตือนอยู่ในสารานุกรมสิ่งผิดปกติลี้ลับของคุณด้วย ในระหว่างปี 1950 ถึง 1954 มีเรือหลายลำและลูกเรือหลายร้อยคนสูญหายไปจากที่นั่นอย่างไร้ร่องรอย และในปี 1955 ญี่ปุ่นได้ส่งเรือวิจัยไคโยมารุหมายเลข 5 ไปที่นั่นเพื่อค้นหาสาเหตุ แต่โชคร้ายที่เรือลำนั้นก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยด้วยเช่นกัน แต่ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าสถานที่แห่งนี้มีสิ่งผิดปกติลี้ลับทางภูมิศาสตร์ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เข็มทิศทำงานปั่นป่วนเนื่องจากมีโลหะปริมาณมากในพื้นดินใต้น้ำและลูกศรแม่เหล็กในเข็มทิศก็มีความไวต่อสิ่งนี้มากเช่นกัน ดังนั้นคุณจึงจัดการกับสถานการณ์นี้ด้วยตัวคุณเอง และคุณรู้ดีว่าจะต้องใช้วิธีการนำทางอื่นๆ ซึ่งไม่ใช่ทั้งการใช้วิทยุหรือดาวเทียมเพราะมันใช้ไม่ได้เช่นกัน ดังนั้นคุณจึงเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าและมองดูดวงอาทิตย์ พระอาทิตย์จะตกในทิศทางตะวันตก ซึ่งนั่นก็เป็นทิศทางที่คุณจะต้องไปพอดีเลยล่ะ และในที่สุดคุณก็ได้ก้าวขึ้นบนแผ่นดิน ยินดีต้อนรับสู่ญี่ปุ่น คุณซื้อของที่ระลึกเล็กน้อยและตรงไปยังสนามบิน คราวนี้คุณกำลังมุ่งหน้าไปยังชายฝั่งตะวันออกของอินเดีย เที่ยวบินนี้ไม่น่าจะมีปัญหานะ ไม่มีความผิดปกติของท้องฟ้าหรืออุปกรณ์ใดๆบนเครื่องบิน คุณชมท้องฟ้ายามค่ำคืนผ่านทางหน้าต่าง แต่ทันใดนั้น คุณก็เห็นแสงประหลาดเล็กๆที่กำลังเลื่อนขึ้นเลื่อนลง ผู้โดยสารคนอื่นไม่ได้สนใจมันด้วยซ้ำ สำหรับพวกเขามันเป็นเหมือนเรื่องธรรมดา และคุณก็ได้ข้อมูลอย่างรวดเร็วเมื่อเปิดสารานุกรม บุคคลแรกที่อธิบายสิ่งผิดปกตินี้คือคริสโตเฟอร์โคลัมบัส เขาบรรยายว่ามันเหมือนแสงเทียนที่เคลื่อนที่ขึ้นลงไปมา เขาเขียนไว้ว่าจู่ๆก็มีเปลวไฟพวยพุ่งออกมาจากในทะเล ทุกอย่างเกิดขึ้นในขณะที่เขากำลังล่องเรือผ่านสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาในการเดินทางครั้งแรกไปยังดินแดนใหม่ แต่ตอนนี้แสงเหล่านั้นกลายเป็นสิ่งที่พบเห็นได้ทั่วโลก เมื่อถึงอินเดีย คุณซื้อตั๋วเรือสำราญเพื่อเดินทางไปยังฟลอริดา เส้นทางนี้เป็นที่นิยมในหมู่นักท่องเที่ยวเนื่องจากมันจะต้องผ่านสิ่งผิดปกติลี้ลับน่าสนใจมากมาย ซึ่งตอนนี้กลายเป็นจุดท่องเที่ยวไปแล้ว และจุดหมายแรกคือเรือผีที่จะต้องใช้เวลาหลายสัปดาห์ในการตามล่าหามัน ทุกครั้งที่เรือสำราญแล่นเข้าไปใกล้มันจะมีหมอกหนาตกลงมาบนพื้นน้ำ นักท่องเที่ยวยืนชมวิวได้จากบนดาดฟ้าเรือและมองหาเสากระโดงเรือของเรือผีได้ในระยะไกล แต่มันจะปรากฏขึ้นและหายไปอย่างรวดเร็วเหมือนครีบฉลาม และในที่สุดคุณก็สามารถเข้าใกล้เรือได้มากขึ้น แต่ผู้โดยสารทุกคนก็ถูกขอให้อยู่บนเรือและอย่าพยายามขึ้นไปบนเรือผี นักท่องเที่ยวทุกคนต่างรู้เรื่องราวที่น่าเศร้าเมื่อเรือผีลำนี้ถูกค้นพบครั้งแรกในปี 1880 โดยเรือแอเลนออสตินที่ได้พบเรือใบแล่นอยู่ในหมอกหนา กัปตันได้ส่งลูกเรือ 2-3 คนไปสำรวจมัน พวกเขาพบสินค้ามีค่าและทรัพย์สินส่วนตัวของลูกเรือจำนวนมาก แต่ไม่มีร่องรอยของคนอื่นๆในเรือเลย และดูเหมือนว่าลูกเรือทั้งหมดก่อนหน้านี้ของเรือผีก็หายไปเช่นกัน กัปตันของเรือแอเลนออสตินจึงตัดสินใจลากเรือผีไปที่ท่าเรือเพื่อนำสินค้าไปขาย แต่ทันทีที่พวกเขาเริ่มเดินทางก็เกิดพายุโหมกระหน่ำจนแยกเรือทั้งสองลำออกและเรือผีก็หลุดหายไป ลูกเรือใช้เวลาอีกหลายวันในการค้นหา จนในที่สุดก็พบมันอีกครั้ง แต่ลูกเรือที่อยู่บนเรือทั้งหมดกลับหายตัวไปเช่นเดียวกับในตอนแรกที่พวกเขาค้นพบมัน แล้วคุณก็เดินทางต่อไป และหลังจากนั้นไม่นานคุณก็เข้าสู่สถานที่ลึกลับที่สุดในโลก นั่นคือสามเหลี่ยมเบอร์มิวดานั่นเอง โซนนี้ถือเป็นต้นกำเนิดของสิ่งผิดปกติลี้ลับทั้งหมด นักท่องเที่ยวทั้งหมดมารวมตัวกันที่ด้านหนึ่งของเรือ สถานที่ที่พวกเขากำลังมองหานั้น มันดูเหมือนอ่างฟองสบู่ขนาดยักษ์ จากนั้นกัปตันเรือก็ประกาศเตือนว่า ห้ามจุดไฟทุกชนิดขึ้นโดยเด็ดขาด เพราะสิ่งผิดปกติลี้ลับแห่งนี้เป็นแหล่งกำเนิดของก๊าซธรรมชาติ มีฟองก๊าซมีเทนพุ่งออกมาจากเปลือกโลกและลอยขึ้นไปด้านบน การสะสมของก๊าซเหล่านั้นคือสาเหตุที่ทำให้สูญเสียเรือไปเป็นจำนวนมาก ซึ่งแน่นอนว่าถ้าคุณจุดไฟตรงฟองอากาศพวกนั้นแล้วก็ ตูม แน่นอน การเดินทางช่วงสุดท้ายจากฟลอริดาไปยังนิวยอร์กเป็นอะไรที่เข้มข้นมาก สภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงในพื้นที่นี้ ในขณะที่แสงแดดส่องจ้าและปราศจากลมใดๆ แต่จู่ๆในไม่กี่วินาทีมันก็เกิดพายุขึ้นได้อย่างกระทันหัน มีสายฟ้าฟาดลงมาทุกวินาที และท้องฟ้าก็ปกคลุมไปด้วยเมฆสีดำ แต่เพียงแค่นาทีต่อมา แสงอาทิตย์ก็สลายก้อนเมฆและพายุก็สงบลง นี่เป็นสิ่งผิดปกติลี้ลับอีกอย่างหนึ่งที่เกิดจากกระแสน้ำกัลฟ์สตรีม เมื่อมวลอากาศอุ่นจำนวนมหาศาลมาบรรจบกับอากาศเย็น มันกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศอย่างกระทันหันและพายุที่รุนแรง มีลูกเรือและนักบินหลายคนที่ไม่พร้อมรับมือกับสภาพอากาศเช่นนี้ นั่นจึงทำให้เรือและลูกเรือทั้งหมดหายไปอย่างไร้ร่องรอย แต่ในตอนนี้มันมีสิ่งผิดปกติลี้ลับเหล่านี้อยู่ทั่วทุกที่ พวกเขาจึงได้ศึกษาข้อมูลมาเป็นอย่างดีและไร้ความตื่นตระหนก คุณจึงกลับบ้านได้โดยสวัสดิภาพและสามารถอวดคนอื่นได้ว่า เคยผ่านสิ่งผิดปกติที่โหดร้ายที่สุดของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดามาแล้ว แต่คุณอย่าหายเข้าไปในเบอร์มิวดานานนักได้ไหม เพราะมันน่ากลัวเกินไปจริงๆ